งานหนักเหรอน้องนิ่ม สะดุ้งแรงจัง แอบทำอะไรอยู่อ่ะ ฝิ่นแน่ๆ
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะไม่ใช่ค่ะ พี่ติ่งมีอะไรให้หนูทำหรือเปล่าคะ
โอ้ยใครจะไปกล้าใช้เลขา CEO โดยพลการล่ะคะ พี่ว่าจะมาชวนน้องนิ่มอะไปกินข้าว พอดีมันมีร้านปิ้งย่างเปิดใหม่อยู่ตรงข้างบริษัท น่ากินมาก หัวละแค่ 1,299 บาทเอง มันมีโปรนะตอนนี้มา4จ่าย3ก็ตกคนละ975 บาท ไม่ถึงพันในงานน้องนุ่มนิ่ม
มื้อเดียวกินเป็นพัน
ไปไหมไปเหอะไปกินด้วยกันนะ
ไม่ไหวแฮะ อืม ไปเถอะค่ะ นิ่มไม่ค่อยหิวอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนิ่มต้องเคลียร์งานให้เสร็จด้วยอะค่ะ
งั้นพี่ไม่กวนแล้วก็ได้ ถ้าจะเอาอะไรก็ไลน์มาบอกพี่แล้วกันนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
พี่ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ทำอะไร
นาย
มาหลบอยู่นี่เอง ทำอะไร
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมจะชวนคุณไปทำเรื่องที่คนเป็นแฟนกันเขาทำกัน
ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวคนก็รู้หรอกว่าเราไปห้องนั้นด้วยกัน
อะไรของคุณอะ ผมพูดถึงกินข้าวนะ
อ๋อ
คุณคิดไปถึงห้องนั้นทำไมอะ เดี๋ยว กินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเข้าก็ได้นะ เดี๋ยวไม่มีแรง ตกลงอะ จะไปหรือยัง ผมหิวแล้วนะ
อืม แต่หนูไม่หิวอ่ะ หนูไดเอทอยู่
ได้เย็น ไม่อ้วนหรอกนะ หุ่นดีขนาดเนี้ย ผมชอบจะตาย
พอเลยค่ะ ไปแล้วดีกว่า
ไม่จะไปไหนอ่ะ ไม่ต้องไปก็ได้
คนอยู่ตั้งเยอะแยะ
กินข้าวกับผมก่อน เก็บของ ตามมาเราจะไปข้างนอก
ถ้าเธอคิดจะมาอ่อย ก็ช่วยรับผิดชอบหน่อย มาทำให้ฉันต้องคอยงงเรื่องเธอบ่อยๆอย่างนี้ไม่เอา